สวัสดีเพื่อนๆแฟนบลีชเทพมรณะกันทุกคนครับ สาระบีประวัติตัวละครควินซี่ในวันนี้ก็จะขอนำเสนอตัวละคร sternritter อักษร R The Roar ผู้มีพลังของเสียงคำรนหรือว่าเสียงคำรามที่ทรงพลังเขาคนนั้นก็คือเจโรมีกุสบัต ซึ่งเป็นตัวละครที่ไม่ได้มีบทบาทมากนักในเนื้อเรื่องโผล่มาครั้งเดียวก็กลายเป็นศพไปแล้วเขานั้นมันกระจอกเกินไปหรือว่าพลังของเขานั้นมันแข็งแกร่งเกินกว่าที่จะให้เขานั้นได้ปลดปล่อยพลังที่แท้จริงออกมาเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีใครนั้นสู้ได้เจโรมี่นั้นเป็นผู้ชายร่างกายกำยำบึกบึนมีผิวคล้ำหรืออาจจะเป็นผิวดำครับทำผมเปียเป็นริ้วทั่วศีรษะมีขนบริเวณใบหน้าที่ดกมากรวมถึงคิ้วที่ดกหนาเช่นกันแถมยังมีเขี้ยวด้วยอาจดูเป็นลักษณะของลิงหรือว่ากอริลลาแต่ส่วนตัวผมคิดว่ามันก็คล้ายกับพวกวานอนในเรื่องรามเกียรติ์อยู่นะครับสวมด้วยชุดเครื่องแบบมาตรฐานของวาเดนไดทั่วไปครับและก็ดูว่าเป็นผู้ที่มีอายุมากกว่าหลายๆคนในท้องเรื่องอีกนั่นแหละครับลักษณะนิสัยของเจโรมี่นั้นไม่ได้ปรากฏชัดเจนครับแต่น่าจะเป็นคนที่มุทะลุและก็ดุดันรวมถึงมีความโหดเหี้ยมอย่างแน่นอนครับและก็น่าจะเป็นอีกคนหนึ่งครับที่ทรงพลังมาก บทบาทของเขานั้นเราอาจเห็นว่าเขานั้นได้โดนซาราคิเคมปาจิครับฆ่าตายไปในช่วงการบุกมาในครั้งแรกเป็นศพที่เคมปาจินั้นนำมาข่มขวัญโยบัตตัวปลอมครับซึ่งที่จริงแล้วมันก็มีเหตุการณ์นิดหนึ่งครับที่เคมปาจินั้นได้นึกย้อนไป มีควินซี่สามคนครับซึ่งก็คือเจโรมี่เบเรนิเซ่และก็เจ้าลอยซึ่งพวกเขานั้นก็ได้เข้าเล่นงานเกมปาจิครับแต่ก็ถูกฆ่าไปก่อนที่พวกเขานั้นจะได้ปลดปล่อยพลังที่แท้จริงออกมาเจโรมี่นั้นได้กลายร่างเป็นลิงยักษ์รูปร่างที่ใหญ่โตมีขนปกคลุมไปทั้งตัวรวมทั้งมีเขี้ยวที่แหลมคมโดยจะเห็นว่ามีทหารยมทูตที่ถูกเล่นงานหัวขาดกระจุยอยู่ด้วยเป็นสัตว์ป่าที่ดูดุดันและก็ทรงพลังมาก แต่ไม่ทันได้ใช้พลังของเสียงคำรามที่ทรงพลังของเขาครับเขานั้นก็ได้โดนซาราคิเคมปาจินั้นฆ่าตายไปซะก่อน พลังของอักษร อาร์ The Roar เสียงคำรนหรือว่าเสียงคำรามที่สามารถปลิดชีพคู่ต่อสู้ได้ให้แตกกระจุยเป็นคลื่นเสียงที่ทรงพลังมากนั่นแหละครับส่วนตัวผมคิดว่าเป็นพลังที่รับมือได้ยากมากครับผมนึกไม่ออกเลยนะครับว่าหากเขานั้นได้ใช้พลังของเสียงคำรนนั้นออกมาซึ่งมันก็ทรงพลังมากนั้นออกมาจะมียมทูตคนไหนครับที่จะแก้ทางพลังของเขาได้ในส่วนนี้ผมคิดว่ามันก็โดน nerf ไปนะครับโดนตัดบทไปไม่ให้เขานั้นได้กลายร่างอย่างสมบูรณ์และพลังของเสียงคำรนของเขานั้นก็ไม่ได้ใช้ออกมาครับเพราะไม่อย่างนั้นครับคงได้สู้กันอีกยาวแน่นอนเกมบจิที่เรานั้นรู้ว่าเขาคือผู้ที่แข็งแกร่งแต่หากว่าได้สู้กับพลังที่แท้จริงของเจโรมี่ผมก็คิดว่ามันไม่ง่ายนักครับที่จะเอาชนะได้แบบชิวๆแบบนี้ นั่นนะครับจึงทำให้เจโรมี่นั้นจบชีวิตลงแบบไก่กาหรือว่าตายอย่างกระจอกตามคำพูดของเกมจิที่พูดไว้ครับ สรุปเลยละกันครับว่าเจโรมี่กุดบาทนั้นคือผู้ชายที่แข็งแกร่งและทรงพลังมากคนหนึ่งเลยครับ พลังของอักษร R The Roar เสียงคำรามที่ผมนั้นคิดว่ามันสามารถระเบิดร่างของคู่ต่อสู้ได้ในชั่วพริบตาเลยด้วยซ้ำครับ เก่งและโหดมาก รวมถึงหากว่าเขานั้นได้เปิดใช้พลังของวอร์แตนดิสเข้าไปด้วย นั่นแหละครับคงไม่มีทางที่จะตายง่ายๆอย่างแน่นอน ครับเรื่องราวที่ผมนั้นจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นเพียงเนื้อหาสั้นๆเพียงแค่นี้ครับ เพราะว่ามีบทบาทค่อนข้างที่จะน้อยมาก เพื่อนๆนั้นมีความคิดเห็นกันอย่างไรครับ ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ